ค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในวันแรกของตลาดอาริยะนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ซุ้มไหนคะพี่นัทคะ
ซุ้มต้นกล้าพันไม้ค่ะพี่เอมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าด้านหลังของเรานะคะ ก็มีพันไม้หลากหลายชนิดนะคะ และตรงฝั่งทางด้าน เอ่อ ซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะคะ ที่กำลังจะรอคิวในการที่จะมารับ เอ่อ มาซื้อพันไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะดูพี่น้องประชาชนดูพร้อมมากนะคะ อันนี้ตั้งตั้งใจมารอเลยนะคะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าแต่ละท่านนี่อาจจะมีเป้าหมายอยู่ในใจแล้วนะคะว่าจะต้องการต้นกล้าพันไม้อะไรบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็ในแต่ละครั้งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็คือเขาจะให้เข้าในแค่ครั้งละ สิบ คน เพื่อที่จะให้พี่น้องสามารถที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ
ค่ะตอนนี้เปิดร้านแล้วนะคะมีการฉีดแอลกอฮอล์นะคะ
ค่ะโอ้นะคะ ก็จะต้องมีการฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเพื่อที่จะ เอ่อ ไม่ เขาเรียกว่าเป็นการป้องกันนะคะ แล้วก็พี่น้องแต่ละท่านก็สวมแมสมาด้วยนะคะ และทางด้านแต่ละท่านนะคะ ก็เลือกเดินดูนะคะ ว่าสนใจต้นไม้อะไรจริงๆแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะมองเป้าหมายแล้วนะคะ
ค่ะสังเกตว่าบางท่านก็มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างดีนะคะ มีถุงพลาสติกเตรียมมาที่จะใส่สำหรับสินค้าที่ตนเองช้อปปิ้งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูนะคะ ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ ตรงส่วน
มีเหล้าทองเนี่ยค่ะที่ราคาสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะพี่เอมมีต้นอะไรอีกบ้างคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะตรง ค่ะ ก็มีต้นลาตีมะลินะคะ ส่วนใหญ่ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นต้นไม้ เขาเรียกว่าไม้ประดับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีตั้งแต่มีพุทธเศรษฐีนะคะ แล้วก็เป็นต้นพวงโกเมนนะคะ แล้วตรงฝั่งฝั่งนี้ล่ะคะพี่นัท
ฝั่งนี้นะคะเป็นผักขะแยงนะคะซึ่งสามารถที่จะรับประทานได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีชะอมนะคะ แล้วก็มีตรงบริเวณด้านนี้นะคะ ก็มีนางแย้มนะคะ หลิวนะคะ แล้วก็หอมหมื่นลี้นะคะ ส่วนใหญ่ต้นฝั่งนี้พี่น้องเราสังเกตไหมคะว่าพี่น้องเรามาถึงปุ๊บเนี่ยดิ่งไปตรงบริเวณไหนคะพี่นัท
นู่นค่ะตรงไปบริเวณไม้ผลที่สามารถรับประทานได้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันนะคะ
ค่ะ
ระหว่างทางตรงนี้ก็จะมีต้นกล้าที่น่าสนใจอยู่หลายต้นนะคะ อย่างต้นนี้ก็คือต้นสายหยุดนะคะ
ค่ะ
สายหยุดนี่ราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นเองนะคะพี่เอม แล้วก็มีต้นชมนาทด้วยนะคะนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีต้นเอ่อสามารถ
บัวสวรรค์
ค่ะใช่ค่ะราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นไม้หลากหลายนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าพี่น้องเราเนี่ยพุ่งมาถึงเนี่ยรู้สึกสินค้าที่ขายดีณเวลานี้เนี่ยน่าจะเป็นมะพร้าวนะคะ
ค่ะมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะพี่เอมค่ะ
ค่ะ ราคาถ้าทางจะถูกนะคะ เดี๋ยวเราไปลอง
ต้นละสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
สิบบาทเองเหรอคะ มิน่านะคะ โอ้ เลือกซื้อกันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองพูดคุยค่ะ คุณอาคะ เจริญธรรมค่ะ มาจากที่ใดคะ
มาจากบุรีรัมย์ครับผม
อ๋อมาจากบุรีรัมย์เหรอคะแล้วไม่ทราบว่าคุณอาทราบข่าวจากที่ไหนคะ
ครับครับ ก็ดูสื่อทีวีของบุญนิยมครับ
อ๋อดูสื่อที่ทีวีนะคะ ค่ะ แล้วความตั้งใจที่มาตลาดอาริยะของคุณอาเนี่ย นอกจากมาซื้อต้นไม้แล้วมีเป้าหมายจะซื้ออย่างอื่นด้วยไหมคะ
เออ ก็มีก็มือเหมือนกับมีสมาชิกมีกัลยาณมิตรอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็
ค่ะ
มาร่วมกันบางเรื่องเราก็ไปช่วยเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ซื้อต้นไม้ไปแล้วก็
ค่ะ
แจกเป็นส่วนหลัก เพราะพื้นที่เราเต็มแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็เอาไปให้คนอื่นเขา
อ๋อ ก็คือซื้อไปเพื่อไปแบ่งปันต่อด้วยใช่ไหมคะ
ไปไปแบ่งปันครับครับ
ค่ะ แล้วนอกจากเป้าหมายของการซื้อต้นมะพร้าวน้ำหอมแล้วเนี่ยคุณอาย
ก็มีปุ๋ย
มีปุ๋ยด้วยที่จะซื้อ
ครับปุ๋ยเป็นหลักเลย
อ๋อ
ต้องการที่จะนำปุ๋ยงอกงามนี่ไปเผยแพร่
ค่ะ
เพราะว่าของตัวเองใช้แล้วมันเห็นผลดี
ค่ะ
ดีมากเลย คือคนที่ใช้ต่อน่ะ มันก็จะเป็นลูกโซ่ไป จากที่ไม่เชื่อไม่อะไร พอเขาลองใช้แค่ปีเดียวนะก็จะเริ่ม เริ่มถามแล้ว
อืม อ๋อ แสดงว่าเราเคยได้ใช้แล้วแล้วเห็นผลชัดเจนใช่ไหมคะ
เคยเคยใช้ครับใช้จนเห็นผลว่ามันดี ดินมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จากที่ไม่มีไส้เดือนน่ะเดี๋ยวนี้ไส้เดือนเต็มเลย
แสดงว่าตอนนี้นี่ปลูก เอ่อ เป็นเกษตรไร้สารพิษด้วยเปล่าคะ
เป็น เป็นเออเหมือนกับในในในพื้นที่นะมันมีสระมีไร่มีนา มีป่ามีสวนผสมอยู่ ก็จะข้าวเป็นหลักเลย แล้วก็ต้นไม้ยืนต้น
ค่ะ
ส่วนอย่างอื่นนี่ก็แล้วแต่เราจะลง อย่างเสร็จนาแล้วจะปลูกแตงโมแตงไทยแตงกวาก็เรื่องของเรา
ค่ะ
แต่อันนี้มันเหมือนกับมันมันอิ่มตัวหน่อยนึงก็
ค่ะ
เอาแค่แนะนำเขาว่าลงมือเองเนี่ยมันอายุเริ่มมากแล้ว
ค่ะ
เกษตรมันต้องมันไม่มีวันหยุด
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าได้รับประทานอาหารหรือยังคะ
ไม่มีวันหยุด เรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ
นะครับครับ
โอเคค่ะ งั้นขอบพระคุณนะคะ ก็ เอ่อ จับจ่ายใช้สอยให้มีความสุขนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะพี่นัทนะคะ ก็ต้องบอกว่าพี่น้องเราเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วนะคะ ช่วงวันนี้แค่วันแรกเองอะนะคะพี่นัท
ใช่ค่ะ แล้วก็สังเกตว่า เอ่อ เป็นที่ได้รับความสนใจโดยเฉพาะถ้าซุ้มนี้นะคะ ก็มะพร้าวน้ำหอมนี่ถือว่าเป็น Hot item อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราก็จะพาไปพบกับซุ้มต่อไปดีไหมคะ
สิ่งที่น่าสนใจ ได้ค่ะพี่เอ็มค่ะ
ค่ะค่ะ ก็เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ